เมทัล ขาวจัดกับช็อตน้องหมาริมทะเล เซ็กซี่ละลายใจ เมทัล หวานใจของ โดม ปกรณ์ ลำ ได้โชว์มุมความเซ็กซี่ลงใน ไอจี ส่วนตัว กับช็อตเล่นกับหมาริมทะเล อยากเกินเป็นหมาอีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าใส่ชุดสุดเซ็กซี่ ความเด็ด แซบมาเต็มจอ ล้น จนแฟนๆพาไลถล่มทลาย Google แทบพังดูสิ